สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ผมนะครับปิงปอง Indychiwchiw นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Button Beats น่าจะเป็นเนี่ย น่าจะน่าจะชื่อนี้มั้งครับ ก็เป็นเป็นเกมที่พี่ออยได้โพสต์ลงใน YouTube นะครับผมอ่ามันจะเป็นแบบเพลงที่แบบเออมันจะเป็นเกมเกมที่แบบว่า คือเรารีมิกซ์เพลงขึ้นมาเองนะครับอ่าเป็นเพลงแบบจังหวะแบบคล้ายๆเออจังหวะ dubstep อะไรประมาณนั้น นะครับก็ผมก็อยากลองเล่นดูก็เห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนุกดีนะครับก็จะลองดู ว่าผมจะทำทำสู้พี่ออยไหม <laughs> ผมผมว่าผมไม่สู้พี่ออยหรอกนะครับก็ อยากจะลองดูเพราะว่ามันน่าสนุกแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบดนตรีอยู่แล้วนะครับ ถ้าผม เล่นห่วยหรือว่าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอ่านแล้วก็ ลองไปฟังกันเลยดีกว่านะครับผม นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเพลงที่ผมคิดจังหวะขึ้นเองรีมิกซ์จังหวะขึ้นเอง ตอนจบอาจจะไม่สวยนะครับ ก็ <laughs> เพิ่งคิดสดๆเมื่อกี้นี่เองตอนจบนะฮะ ก็ ก็ลองลองเล่นดูก็ฝึกฝึกเล่นดูครับ คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ดีกว่าผมนะฮะ ครับถ้าถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆรับรอง รับรองทุกคนต้องเล่นเก่งแน่นอน มีหลายเสียงครับมีแต่จังหวะเพราะๆทั้งนั้นเลยนะฮะลองมารีมิกซ์กันดูนะฮะเป็นเป็นจังหวะของตัวเองนี่คือจังหวะของผมนะครับ อ่ะลองมาเล่นกันดู สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ก็ผมก็ มาโชว์จังหวะของผมนี่นี่คือจังหวะในหัวใจผมนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ see you again ครับ บ๊ายบาย